โอ้โหเห็นไหม เต่าฮะ เต่าแอบขึ้นมากิน ลูกพุทราบนบกนะ ต้นพุทราก็จะมีลูก ร่วงลงนะ บนพื้นเนี่ย แอบขึ้นมากินนะ ไม่ธรรมดานะเต่าที่นี่ มีบางส่วนนะที่ ยังไม่กล้าขึ้นมาก็อาจจะ หน่อย แอบหากินอยู่ข้างล่าง นั่นฮะไปละไปละ โน่นลงไปแล้ว โน่นว่ายน้ำสบายใจเฉิบ โน่นอีกตัวหนึ่งก็นะฮะโผล่แต่หัวมา